สวัสดีค่ะนุ่นนะคะ ทุกคนเดี๋ยวนุ่นจะ ตักน้ำล้างผักแล้วนะคะ นี่นะคะ ทุกคนคลองน้ำ นี่ค่ะ ตักน้ำล้างผักก่อน นี่นะคะ ผักโขมที่เก็บเมื่อกี้นะคะ ทุกคน นี่ค่ะ นี่ผักโขมนะคะ เมื่อกี้ก็เก็บไปแล้วนะคะ แค่เอาดิน สลัดสลัดสันสันสันนี่แค่เอาดินออกแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวกลับไปบ้านก็ต้องล้างอีกทีหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ ล้างเสร็จก็วางไว้ ผัก คือมันหิมะมันตกใช่ไหมคะแล้วทีนี้มันก็จะกรอบนะคะมันจะแข็งเหมือนเราเอาผัก ไปแช่ตู้เย็นนะคะก็จะเป็นประมาณนั้น ล้างเอาดินออกก่อนเดี๋ยวต้องล้างอีกทีหนึ่ง เพราะว่าดินแบบเป็นก้อนเลยนะคะดินที่ติดขึ้นมานะคะ ก็จะมีใบขาดแบบนี้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะแล้วก็ล้าง กินได้เหมือนเดิม กินได้เหมือนเดิมนะคะอยู่แบบว่าชนบทชนบทนะคะทุกคน ไม่ต้องอะไรมากนะคะ มีผักกินก็โอเคนะคะ มีหญ้าบ้างเดี๋ยวเราเอาอีกทีหนึ่ง นี่ค่ะ ก็มีต้นเล็กต้นใหญ่บ้างนะคะก็ไม่เป็นไร ก็กินได้อยู่ อันนั้นมีใบแหลมมาเดี๋ยวต้องคลุมใบไว้นะคะ อันไหนที่แบบว่ามันมีใบแหลมๆออกมานี่คือต้องเอาหิมะคลุมไว้นะคะทุกคน โอเคค่ะ หรือเปล่าหมดยังเนี่ย เอาตรงนี้อีกนิดนึง